ของในโบ๊ทเนี่ย อะไรยังไงคุณ
โอ้อันนี้เป็นมือปืนนะคะ เป็นมือปืนที่ไปยิงคู่อรินะ
ค่ะ
กลางถนนเลยนะคะ ตรงลาซาน-แบริ่งนะคะ
ค่ะ อืม
พอยิงแล้วนะคะ ก็ยังโพสต์ท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะ โอ้โหนะคะอย่างนี้ก็ไม่รอดสิ
อืม
ล่าสุดถูกรวบตัวได้นะคะ
ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นแก๊งอิทธิพลเถื่อนย่านสำโรงนะคะ
อื
โดยช่วง
ม
ค่ำของวันที่ 3 กรกฎาคมค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็มีการ
ค่ะ
เปิดปฏิบัติการเลยนะ เป็นการทลายแก๊งอิทธิพลเถื่อนด่านสำโรงนะคะ บุกไปทลายถึงเซฟเฮาส์แล้วก็มีการไปดูแหล่งกบดานถึง
ค่ะ
5 จุดนะคะ ยึดอาวุธปืนมาได้ เครื่องกระสุนปืนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทางสืบนครบาลนะเขาก็มีการร่วมกันกับทางสน.บางนานะคะ แล้วก็ทางกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาล 5 นะคะจับกุมตัวในโบ๊ทนี่แหละอายุ
ค่ะ
35 ปีนะคะ ได้ที่บริเวณปากซอยอุดมสุขซอย 12 เขตบางนานะคะ ผู้ต้องหาเขาให้การแบบนี้คุณต้นคุณฟังคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยตนเองอัดอั้นตันใจมากเลย อยากจะแจ้งให้นักข่าวทราบนะคะ ว่าแก๊งคู่อริเนี่ยก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะคะ แก๊งของตัวเองเนี่ยช่วยเหลือชาวบ้านมาเยอะนะคะ แต่ว่า ในส่วนของหัวหน้าแก๊งเนี่ยก็บอกว่าเขาเคยไปบริจาคของช่วยชาวบ้านมาตั้งหลายครั้งนะคะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องกับทางฝ่ายคู่อริเนี่ยแหละนะคะ ที่แบบว่า
ค่ะ
โพสต์ท้าทายตัวเองนะคะ ก็เลยเหมือนอารมณ์ขึ้นเดือดดาลนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองก็เป็นคนที่ไปก่อเหตุจริงนั่นแหละนะคะแล้วก็ในลักษณะแบบนี้ถามว่าเอาแล้วยังไงอ่ะ เขาโพสต์อย่างนี้หรือว่าความดีที่แก๊งคุณเคยทำมานี่มันก็ไม่ได้สามารถที่จะไปก่อเหตุแบบนี้ได้นะคะลบล้างกันไม่ได้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งหลังจากก่อเหตุเสร็จนั่นแหละนะคะ ก็หลบหนีไปนะคะแต่ก็ยอมรับว่าตัวเองก็นะเป็นลักษณะของ อยู่ในแก๊งผู้มีอิทธิพลเหมือนกันก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่กลัวฉันก็ไม่กลัวฉันก็โพสต์ตอบโต้เหมือนกัน
อื
นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เลย
ม ค่ะ
นะคะ ให้ดูว่าคุณจะทำความดีมาแค่ไหนก็ตามแต่ว่าถ้าคุณทำเรื่องผิดกฎหมายเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับได้เหมือนกัน อันนี้ก็ส่วนว่าใครจะเริ่มก่อนอะไรยังไงเดี๋ยวคงต้องไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการสอบสวนขยายผลต่อนะคะ